สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับผมกับช่องพูดน้อยต่อยหนักครับผม มื้อนี้ก็สิมีเลขตารางมาฝากพี่น้อง สรุปโค้งสุดท้ายครับผม ไอ้ตัวจับคู่ก็จับไปให้แล้วนะครับผมกะมื้อนี้ก็มีเลขตารางมาย้ำโค้งสุดท้ายครับผม เลขตารางที่เคยลงคลิปไปแล้วพี่น้อง ที่จับคู่ก็ไปดูย้อนหลังได้ครับผม ที่ผมจับคู่ให้ครับผม หลักสิบหลักหน่วยบน หลักสิบหลักหน่วยล่างครับผม ในเลขตารางนี้ <coughs> ให้ไปจับคู่เอาครับผม ต้องมีให้เห็นครับผม ข้างล่างเด้อพี่น้อง จะจับให้ แต่ผมบ่จับคู่ให้ครับผม แต่จะเขียนเลขตารางแล้วก็จะ มีตัวเด่นให้ครับผม <coughs> ที่จับคู่ก็ไปเบิ่งย้อนหลังได้พี่น้อง ที่ผมจับคู่ให้ไปดูย้อนหลังได้ครับผม ไปดูย้อนหลังได้ครับ ที่จับคู่ให้ ว่าได้ตัวไหนมั่งครับผม มาดูกันครับผมในเลขตาราง สูตรเลขตารางครับผม โค้งสุดท้ายแหละพี่น้องเอ้ย สูตรเลขตาราง ตัวนี้เป็นสูตรเลขตารางเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> ขอโทษขออภัยครับผม แต่เป็นเพียงแนวทางเนาะครับผม เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับผม สูตรเลขตารางนี่ บ่ค่อยพลาดครับผม สูตร สูตรเลข ตาราง สูตรเลขตารางเด้อพี่น้องเด้อ สูตรเลขตาราง ว่าจะมีตัวไหนมั่งครับผม ส่วนจับคู่ไปดูย้อนหลังได้นะครับผมกัดลงให้แล้วครับผม จับคู่ให้หลักสิบหลักหน่วย อันนี้เด่นล่างเลยพี่น้อง สูตรเลขตารางนี่เด่นล่างครับผม เด่นล่าง จะวงให้ตัวล่างเด้อพี่น้อง โทษครับผม ใช้ปากกาแดงขีดตารางกันครับผม อันนี้เป็นสูตรเลขตารางเด้อพี่น้องหวยออกปุ๊บทำได้ปั๊บครับผม ตามสูตร ให้พี่น้องจับคู่เอาเองครับ เขียนตัวใหญ่ๆครับผม นะครับผม เขียนตัวใหญ่ๆ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับผมในสูตรเลขตารางนะพี่น้อง เน้นล่างเด้อพี่น้องตัวนี้เล่นล่าง ล่างอย่างเดียวครับผม ข้างล่างอย่างเดียว <coughs> เป็นสูตรข้างล่างนะครับผม เน้นล่างอย่างเดียวครับ นี่ครับผมเน้นล่างของงวดวันที่หนึ่ง เมษายน ของวันที่หนึ่งเมษาครับผม ก็จะมีตัวเด่นให้ครับเดี๋ยวสิวงกลมตัวเด่นให้เด้อพี่น้องเด้อ <coughs> เน้นล่างครับผม ล่างอย่างเดียว วิ่งล่าง วิ่งล่างในสี่กับห้าครับผม นี่ครับ ตัวเด่น ตัวเด่นก็สิวงกลมให้พี่น้อง จับคู่เองเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเด่นล่างครับผม นี่ครับผม เด่นล่างสุดๆครับผม จับเอาในนี้ครับผมข้างล่าง จับเอาอยู่ในนี้นะพี่น้องเลย รับเลขเด่นล่าง นี่วิ่งล่างครับ วิ่งล่าง ได้สี่กับห้าครับผม ได้สี่กับห้า ส่วนในตารางมันมีแปดมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่ง มีสอง มีสามมีสี่ครับผม อันนี้ล่างอย่างเดียวได้พี่น้อง เขียนเด่นล่างกันครับผม ล่างอย่างเดียว ล่างอย่างเดียวนะพี่น้องเนาะล่าง อย่างเดียว ล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ จับคู่ชุดได้เลยครับผม นี่ครับผม ล่างอย่างเดียว จับเอาพี่น้องที่วงกลมให้นี่ครับผมเลขข้างล่างงวดนี้ครับผม จับได้เลยครับผมเลขข้างล่าง มีอยู่แค่นี้แหละครับผม เลขข้างล่างเห็นแน่นอนครับผม งวดวันที่ หนึ่ง หกเจ็ดครับผม ล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผม ล่างอย่างเดียววิ่งล่างนี่สี่กับห้าครับผม มันก็มีในชุดนี่นะครับผมจับคู่ชุดได้เลยครับผมมีเก้า มีสี่มีสามมีสอง ที่เด่นล่างงวดนี้ครับผมที่เด่นล่าง งวดนี้ ก็ตามนี่พี่น้อง เลขสูตรตารางนี่ครับผมเลขเด่นล่างเด้อพี่น้องเด้อ ล่างอย่างเดียวครับผม ก็มี <coughs> มีตามนี้เลยพี่น้อง โค้งสุดท้ายแล้วครับผม บริจับคู่ให้ แต่จับตัวเด่นให้ครับผมจับเอาในนี้ครับผม ถ้าอยากเบิ่งตัวจับคู่ก็คือไปเบิ่งย้อนหลังครับผมคลิปที่ผมลงให้ ไว้แล้วนะครับผมเนาะ ผมลงไว้ให้แล้วสรุปไว้แล้วหลักสิบหลักหน่วยครับผม ข้างล่างหลักสิบหลักหน่วยล่าง ก็ไปเบิ่งย้อนหลังได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นเพียงแนวทางพี่น้องเอ้ย เป็นเพียงแนวทางทางเท่านั้น บ่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกประเภทเด้อพี่น้องเด้อก็เป็นเพียงแนวทางให้ไป ไปวิเคราะห์ครับผมไปวิเคราะห์ดูว่ามันจะตรงกับเลข อาจารย์ท่านอื่นๆไหมเนาะพี่น้องก็ตามสูตรนี่แหละพี่น้องตามสูตรที่เฮ็ดให้เบิ่งนะครับผมตามสูตร ไอตัวเด่นข้างล่างก็คือ มีที่วงกลมให้นี่ครับผม ในสูตรข้างล่างครับผม ตามนี้เลยพี่น้อง ตามนี้ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงส่ำนี้ครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ